สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา พาเพื่อนๆนะครับ ประกอบ เครื่องกันนะครับ ประกอบชุดเกียร์ ของเจ้า Honda Wing นี้นะครับ เกียร์ Honda Wing นี้นะครับ มีปัญหาถามกันมามากนะครับ เรื่องเกียร์นะครับ เกียร์เข้ายากเข้าขัดมีวิธีแล้วก็เทคนิคอะไรในการประกอบนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในคลิปนะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็มา ดูกันเลยนะครับ เครื่องนี้ ก็ ผ่านะครับ เปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืนเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยน ก้านสูบใหม่ด้วยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงใหม่ เปลี่ยนก้านสูบใหม่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก้านสูบใหม่ ก็ อันดับแรก เราจะต้องใส่ เฟืองสตาร์ทก่อนนะครับ เฟืองสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามีวิธีและเทคนิคยังไงนะครับ ที่ใส่ง่ายๆนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็ ต้อง ดูอุปกรณ์ด้วยนะครับ อันนี้นะครับมีแหวนตัวนี้ แต่แหวนใต้เนี้ยมันไม่มีมานะครับ แต่ รถคันนี้มันไม่มีแหวนมา แต่ที่จริงแล้วมันต้องมี แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วคราวนี้ผมหาใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่อของเดิมมันไม่มีปัญหาเราก็ ใส่ไปแบบเดิมนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็จับใส่ลงไปนะครับ เอาสปริงมาเกี่ยวนะครับ สปริงเนี่ยมันจะมีเกี่ยวหลายแบบนะครับ เกี่ยวข้างตรงนี้กับเกี่ยวเกี่ยวตรงนี้กับเกี่ยวตรงนี้นะครับ สองอย่าง อันนี้จะเกี่ยวด้านนี้นะครับ เราก็ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่สปริงใส่ไปเสร็จแล้วนะครับ ก็ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกตัวนี้ขึ้น ยกตัวนี้ขึ้นปุ๊บน่านเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้เฟืองตัวเนี้ยมันก็จะ มันก็จะหมุนได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ หมุนได้แล้ว แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ยาก แล้วก็มันก็จะเกี่ยวอยู่ร่องนี้นะครับ บางตัวก็จะมาเกี่ยวร่องนี้ ก็แล้วแต่ก็ใช้เทคนิคแบบเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็มา ดู การใส่เฟืองเกียร์นะครับ เทคนิคหลักๆนะครับของ ชุดเกียร์ที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเฟืองเกียร์ใส่ให้ เพื่อนๆไปดูก่อนนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ประมาณ สองสาม จุดนะครับที่ ชอบมีปัญหา ชุดเกียร์นี่นะครับถ้าเพื่อนๆล้างเสร็จแล้วนะครับก็ประกอบ นะครับ เวลาประกอบนะครับสังเกตง่ายๆ ก็คือว่าถ้าเฟืองเกียร์ใส่ถูกนั้นน่ะมันจะ อย่างตัวเนี้ยมันก็จะขบเข้าร่องกันสมมตินี่นะครับเนี่ยระยะฟันตัวเนี้ยมันมีสี่ฟันมันก็จะขบเข้าร่องกันพอดีตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามันถูกนะครับแต่ถ้ามันไม่ถูกมันจะขบกันไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับขบกันได้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสังเกตง่ายๆถ้ามันไม่ถูกร่องมันก็จะขบเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งของมันนะครับนี่นะครับอย่างเงี้ยถ้าเป็นตำแหน่งของมันเวลาเราเข้าเกียร์มันก็ขบได้แต่ถ้าเกิดว่าใส่ผิดด้าน ใส่ผิดด้านปุ๊บ มันจะเข้าไม่ได้เห็นไหมครับนี่ยังไงมันก็จะเข้าไม่ได้นะครับถ้าใส่ผิดด้านอย่างนี้เห็นไหมครับต้องใส่ด้านนี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็โอเค เดี๋ยวผม ประกอบ นี่ครับมีบูทมีอะไรแล้วก่อนประกอบก็ต้อง ชโลมน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับมี แล้วก็มีแหวนรองอย่างนี้โอเค มาดูการใส่นะครับ เวลาใส่นะครับก็ ต้องเอาใส่เข้าไปทั้งราวอย่างนี้นะครับทั้งอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าเราประกอบเกียร์ผิดเนี่ยนะครับเฟืองมันจะขบกันไม่ได้แล้วระยะอันนี้ขบกันพอดีเห็นไหมครับด้านนี้ขบกันพอดีด้านนี้ก็ต้องขบกันพอดีด้วยนะครับถ้ามันผิดพลาดอะไรเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับก็จับ แบบนี้นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่ใส่เข้าไปพร้อมกันอย่างนี้เลยเนี่ยแค่นี้นะครับใส่ไปอย่างนี้แล้วที่เหลือมันอยู่ที่เวลาเราใส่ชุดก้ามปูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ที่จับตรงนี้ให้ดูนะครับว่าเราจะใส่ก้ามปูยังไงนะครับ กับกระปุกเกียร์นะครับมันสำคัญนะครับกระปุกเกียร์กับก้ามปูเนี่ยมันเป็นตัว ทำให้เกียร์เข้า ง่ายเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ก้ามปูนี่นะครับ มันจะ ร้อยอยู่ บนสลักนี่ใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะร้อยให้ดูนะครับมันมันร้อยอยู่บนสลักอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสลักมันฝืดเนี่ยสลักมันฝืดและก้ามปูมันเคลื่อนที่ไม่คล่องเนี่ยมันเคลื่อนที่ไม่คล่องอ่ะมันทำให้เกียร์มันหนักเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกเบี้ยวตัวนี้เห็นนะครับร่องพวกเนี้ยตัวเนี้ยมันจะวิ่งตามร่องเนี้ยมันก็ต้องก้ามปูก็ต้องขยับตามร่องนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันฝืด หรือร่องนี้มันฝืดไม่สะอาดมันก็จะ ทำให้ เกียร์เข้ายากนะครับเทคนิคก็อยู่ประมาณนี้นะครับสลักนี่ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับหรือว่าไปปัดขัดให้มันเงานะครับมันจะได้ลื่นเพราะว่าถ้ามันลื่นแล้วเวลามันวิ่งอยู่ในร่องเนี้ยปลายด้านเนี้ยวิ่งอยู่ในร่องเนี้ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วอย่างเงี้ยนะ มันก็จะคล่องพอมันคล่องปุ๊บเราก็จะเข้าเกียร์เบาลงแตะนิดเดียวมันก็จะวิ่งเข้าแล้วไม่หนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันฝืดมันก็จะไม่ไปแล้วมันก็แข็งนะครับอย่างที่เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านถามมาว่าเกียร์แข็งเกียร์เข้าไม่ได้บ้างหรือเข้าไม่สุดบ้างก็บางทีก็เกิดจากสาเหตุนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูก้ามปูนะครับว่ามันจะสไลด์สลับกันได้หรือเปล่านะครับ ส่วนอันเนี้ยมันเล็กกว่ากันนะครับมันจะไปสลับกับเขาไม่ได้ยังไงมันก็บังคับอยู่แล้วนะครับว่าต้องใส่ราวนี้นะครับเพราะว่าราวนี้มีก้ามปูอันเดียวนะครับแล้วก็อันเล็กเอาไปใส่กับอันอื่นก็ไม่ได้นะครับมันไม่เข้านะครับก็ต้องเป็นอันนี้ แล้วสองอันเนี้ยจะมีวิธีดูยังไงมันก็จะมีเขียนไว้นะครับเนี่ย L กับ R นะครับอยู่ ใต้นี้นะครับมันจะเขียนไว้นะครับ L จะ ไว้ด้านบนนะครับ L จะไว้ด้านบน แล้ว ตัว R นี้นะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ นะตัวนี้ก็อยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ต้องเอา กระปุกเกียร์นะครับใส่ไปก่อนนะครับใส่กระปุกเกียร์ลงไป โอเคกลัวดึงออกนิดนึงกลัวมันหลุดนะครับถ้ามันหลุดแล้วเดี๋ยวเราหาไม่เจอก็ยุ่งอีกนะครับ นี่นะครับก็ใส่ไปนะครับ ขยับก้ามปู ออกไปก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับก็ มาขยับก้ามปูเข้าที่กระปุกเกียร์นะครับ ต้อง ขยับหานิดนึงนะครับ ที่มันไม่ตรงมุมกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้ามันไม่เข้าก็ยกเฟืองเกียร์แล้วก็ขยับหาให้มันเข้าไปในร่องให้ได้นะครับ นี่นะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่ สลักนะครับ หลักการประกอบเกียร์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์ผิดเนี่ย มันจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับเกียร์ว่างจะหาไม่ได้เลยนะครับเพราะเกียร์ว่างเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่า มันใส่ถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าใส่ผิดก็จะ ไม่ได้นะครับเดี๋ยว ลองหมุนดูนะครับ เห็นไหมครับพวกเนี้ยมันจะขยับเห็นไหมครับมันจะขยับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอีกที นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยกระปุกเกียร์พอมันหมุนปุ๊บ ก้ามปูมันต้องขยับนะครับถ้าสลักมันฝืดปุ๊บมันก็จะเข้าเกียร์ยากนะครับ แล้วเครื่องยนต์มันต้องหมุนตามด้วยนะครับมันถึงหมุนให้ ร่องเกียร์ กลับเข้าตำแหน่งได้นะครับเดี๋ยวผมเช็คนิดนึงว่าอยู่เกียร์อะไรแล้วอันนี้อ่าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราหมุนเพลานู้นนะ แล้วก็ จับเพลาตัวนี้นะครับจับเพลาตัวนี้แล้วก็หมุนเพลานี้แล้ว มันไม่หมุนตาม ก็แสดงว่า เป็นเกียร์ว่างนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเกียร์สองเดี๋ยว คอยดูนะครับว่าเนี่ยเกียร์ เกียร์สองมันต้องมาขบนะครับ นี่นะครับนี่ มันจะขึ้นมาขบ น่ะเห็นไหมครับเนี่ยมันจะขึ้นมาขบเนี่ยก็คือเกียร์สองเวลานั้นมันจะมาขบตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มาตรงร่องก็ต้องรอให้เครื่องหมุนไปอีกจังหวะหนึ่งมันก็จะเข้าตรงร่องแล้วคราวนี้เวลาเราเรา หมุนเพลาอีกตัวหนึ่งก็จะหมุนตามนะครับ แล้วพอเกียร์ว่างก็ถอยลงมานิดนึง มันก็จะเป็นอิสระต่อกันแล้วเฟืองเกียร์หนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างใต้นี้นะครับ เนี่ยอ่ะเกียร์หนึ่งเนี่ยชุดเนี้ยมันก็จะลงไปขบอยู่ด้านล่าง ก็โอเคนะครับสำหรับ เกียร์นะครับแล้ว มีหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูตรงนี้นะครับเฟืองเกียร์เนี้ย ถ้าลงสุดเสมอกันอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ถ้ามันเกยกันนิดนึงก็แสดงว่าเฟืองเกียร์อาจจะมีปัญหาหรือแหวนรองอะไรไม่เท่ากันก็ทำให้ตำแหน่งเกียร์ไม่ตรงกันพอตำแหน่งเกียร์ไม่ตรงกันโอกาสที่เกียร์จะเข้าแล้วเข้าไม่สุดก็มีสูงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาด้านเกียร์นะครับก็ ลองไปแก้ไขดูนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เฟืองเกียร์ต้องเสมอกันก้ามปูสลักต้องสะอาด ลูกเกียร์ลูกกระปุกเกียร์ก็ต้องสะอาดนะครับ แล้วเกียร์ก็ต้องเข้าได้ถ้าเราประกอบถูกนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ